ชวนพ่อไปตากฝนคน
โอ้
มาฝนมาแก่
ค่ะ
เพราะว่าคือทอดถูกเอา มันคือต้ม มันคือต้องช่วยเขาหน่อย พ่อไปเล่นน้ำมา พญานาคว่าพ่อ ไปแล้ว อยากไปเล่นน้ำ ฝนกระตกว่าค่ะ
ได้เล่นน้ำครับแล้วปู่
มันอ่ะมัน มันทักมาไง มันทักมาไง ถามว่า อย่าเตือน เอาหัวหมูห้าหัว
ค่ะปู่
มาถวายพ่อ
ครับ
เอา หัวหมู บักหน้าโน่ บักแขงบักแงนแท้แร่เบิ่งหน้าพ่อ มีหูดังสองหู เอ้า ไม่บักกล้วยของเลย
ครับ
กล้วยของไว้ หัวหมูหาหัว แต่ทางมัน มากลมๆเขาเรียกอะไร
หมากกลม
เขาเรียกว่าบักลำไย มันเป็นวงกลมคือเลขศูนย์ หวานดีหวานดี
หวานดีครับปู่
หวานดีหัวหมูหาหัว บักไปทั้งเด็ก
หมูหาหัว กล้วยสามหวี
กล้วยจ้า
ท้องหวี
ท้องอี
ตัวสองหวี
โอ้
แต่นางเบาจะของมันว่าอะไรไม่มี
เราก็ปู
ยังหูฝาเลยพ่อ
หมอแค้น
ยังหูฝาเลยพ่อ
หมอแค้นหัวฝาดแล้วปู่
หมอแค้นเมื่อย
หมอแค้นเอายาดมไปเขาได้เลย ถ้าเขาไปต้องบักหมอแค้นบักเขียดหวัง
เช็คจวง
บักเขียดหวังบ่ไหวเลย
เดี๋ยวจวนบ่ไหวแล้ว
ว่าไงครับ
เมื่อไหร่มาทำ คือไม่ไหวแล้วอีพ่อเอ้ย สงสัยว่านี้ได้แต่ไม่ถูกไม่ดักไอ้พ่อเอ้ย
อืมมาสั่น
เขาว่าจัง
มาแล้วติปู่
สงสัยมันจะไม่ถูกอยู่แล้ว พ่อว่างหาพ่อไปพ่อ เธอไม่พญานาคไปพ่อ พญานาคอยากเล่นน้ำพญานาค
ไม่น่าจะเห็นนะ
อยากมาเล่นน้ำพญานาคพ่อ มันคือผลมันมีเกตหมายถ้าได้แห้งเกตออกหลาย
โอ้
ฝนตกห้ำพึ่งออกพึ่งออก
คือน้ำให้เก็ดหลายนะปู่
เกตออกว่าทางว่าที่เขา ดีใจหลายว่าทาง
ค่ะ
ฝนตกฝนลงพญานาคไปเล่นน้ำ ว้า เขาว่าทางว่าพญานาคว่า หายไปมาในทางแต่ว่าอะไรเด่นทางการนึง ทั้งใจเด่นทั้งใจเอง มามวนมายิ่งแผลอีพอเอ้ยมาดู ไม่รู้บ้านเล็กที่เท่าไหร่แต่พ่อ ทำไมมันม่วนจังว่าทำว่าพญานาค บ้านพ่อน่ะม่วนคือหยังเนี่ยเอาอ่ะ
ครับ
ว่าเคลียร์เบิ้งรถพ่อที่พ่อไหนเบิ้งพ่อไก่ให้เขาเบิ้งนี่ นี่หรอพ่อ บ้านได้ที่เท่าไหร่เนาะ ลูกจะจำไว้ว่าค่ะ พ่อขายไว้ว่าเขียนไว้ข้างหน้ามันนอนพ่อ
ไปทางหนามันหน่อย
ว่าไม่ใครเห็น
เออ
ว่าไม่ผู้ใดเห็นพญานาคว่าเรียนอย่าง ว่าเรียนอย่างมาเกี่ยว มาเกี่ยวเจ้ารถพ่อว่ะเอ้า ไอ้ยังคือมาเกี่ยวเจ้ารถพ่อพ่อ
เกี่ยวขั้นแดงมากันกู
เอาเกี่ยวขั้นหลังไหนมา อยากมาเวงน้ำมาค่ะ
อืม
เอาอยากมาเวงน้ำน้ำไป เที่ยวเที่ยวถึงรถทองไหน
เกี่ยวที่ตีนรถ
เอาว่าแค่ไปลองน้อง
อืม
เขาลองมองด้วย
อืม
ตีนหน้าตีนหลังเหรอกู
คือทัก
ตีนข้างหลัง
ถอดลงนี่ จากเบิ้งพ่อพ่อ จากมาเวงน้ำมาทางมา อันนี้ผลกระโตบ้านหลังนี่มาคือมวนแท้มาทางมา บ้านหลังนี่มาคือมวนไปข้างหลังแท้
มองไปข้างหลัง
เอามวนไปหน้าว่าผู้ใดถึงมวนกลับหลัง มากับมวนไปหน้าถัดว่า มามวนตอนเท่ามาคู่ที่ขายตอนแก่ มาขังไอ้นั่งหลังพ่อไอ้นั่งหลังบอกให้พ่อฟัง แต่ว่าเขาว่าจังที่ เขาว่า มามวนไปหนา มาคือที่ตายตอนแก่เขาว่า
อืม
ถวายหน่อยว่าไหวเลย
ไว้หน่อยก็
<laughs>
ถวายหน่อย
ยางเซ่มื่นขี้ตมแล้วกู
ฮ อดคือพ่อว่าได้ พ่อถวายไป
แต่ไม่หน่อยว่าสิร่องแค้นยีไปให้ร่องซั่น
พ่อถวายไปถวายน้อยข้าขี่อาย
ดูดเขา
ถวายน้อยข้าขี่อาย
โอ
โอ้
้
คือพ่อว่าได้
เอออยากฟังแคนสดๆบ่ล่ะพ่อ
อยากฟังดูเป่าเป็นว่าเป่า
<laughs>
เป่าได้ชุดคะแนนเป็นว่าหลัง
โอ้ยบ่เป็นแล้วพอไล่สุตะแนนยังไงมื้อนี้
นี่แต่ที่ปั๊บพูดพูดพูดจังสิว่าได้ดอกว่าได้ดอกมันว่าเป็นคำน้อง
<laughs> เออ
เขาต้องเป่าเป็น ได้ชุดคะแนน เอ้ยแค่ว่าเป็นดอกถวายน้อย
<laughs> สิได้ไปหัดเป่าแล้วพอเนาะ
เกินบ่กู
ว่าที่หนาพ่อกับพ่อนะพ่อมัวนี่ ตอนนี้พระย่าหนักจากบ้านของท่าน ว่ามันมีน้ำหลาย
ว่า
อืม
น้ำหลายฝนกระตก ว่านี่ไอ้นี่คือว่าพอ
อืม
ไอ้เกี้ยวคืออะไรไอ้เกี้ยว
เกี่ยว
ไอ้เกี้ยวคือเกี้ยวหนาก็ เกี้ยวหนา นี่ว่าถึงเขาเห็นไหมมาพอ
โอ้
มาพอแม่ว่า นายแบบ
บ่ได้ยินไหมพอบอกแห้งไงพอ
อันนี้เขาว่าทำกัน
ยังว่าซ้ำกันนะ
ซ้ำกันเนาะก็บอกกันเนาะปูเนาะ
ซ้ำจะได้ยินดีแล้ว
มันทำกันเอาให้เขาถือว่าทำ
ซ้ำกันนั่งกองไกวแหละ
บอกเองรักกับกพญานาคมาถึงได้ยิน พญานาคไอ้นี่อยู่นั่นน่ะ ยกขางรถเขาเอา รีบไปรีบมาใหญ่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 มา ใหญ่มาเขาตีรถใหญ่ใหญ่มามาเห็นหัวพ่อว่าจะดักรถพ่อนั่นน่ะ
โอ้
บอกเสียไปช่องบ้างหมดไปไหนหรอ แต่ว่าจะบอกแห้งมาถึงตื่น
เออ
มาถึงตื่นได้ ไปจอบบ้างเราบ้าง เขาก็ไปจอบบ้างว่าอยากหัวพ่อว่าหรือ ให้หัวพ่อว่าหรือที่ออกมาเขาว่าออกมาดีเจ้าที่ไปนี่ไปช้อนหนังพ่อว่า
จ้า
หรือคนร้ายอยากอายจ้ะ
โอ
อื้ ม
อายหลายว่าทีนี้นี่มีทักกันพอคนหนีจะเสียออกมาว่า
โอ
จ้า
้
ตามเขา จะไปกวนเขาดัง
จ้า
เขาตอบเพิ่งดู จะพาไปกวนเขา อ๋อคือวันคนวันเกิดวันทางว่า วันหักวันแน่ น้ำอะไรไปตาม แต่ว่าถึงไถบ้านนี่มาขึ้นงานเขา บ้านหลังหนึ่งวันประมาณ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ละพ่อ
บ้านไอ้ที่อีนางบ้านเขาไหน
570จ้ะ
เอาไงนะ
บ่แม่นบ่พอตัวไหนพอ
บ่แม่นติ เลข
เพราะมันบ้านเลขที่998บ่ปู่
ว่าแม่อันนี้เรา
โอ้ครับปู
บ้านเลขที่570
570
พ่อแม่นะ
750บ่ปู่
ว่าแม่นะ
570บ่พอ
ว่าแม่ มันก็ที่ออกเก่าๆอยู่ค่ะ
บ่อย
แม่นอยู่ปู่มันเขาบ่ได้หมุนบ่ปู่
มันเป็นบ้าบอก
เขาลืมหมุนนะปู
ว่าอะไรเป็นบ้า
ก็คือปูก็คือ
ว่าอะไรเป็นบ้า ที่ให้ออกขึ้นไป
อ๋อคือเก่าบ่พอ
570ไม่ใช่075ถึงจะใช่ ว่าขับมาไหนว่าคือเก่าว่า
075 โอ้
075
คือ ว่าไปจังขัน
อืม
ว่าเราปีนทองกัน
<laughs>
แปลกก็ไม่พอว่า ก็ได้แต่ว่าแปลกเนาะ
แม่นล่ะพ่อ
ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างว่าเป็นบ้า
075
เขาว่าได้เป็นบ้าหรอกแต่ว่าเขาหายออก เพราะว่าออกไปแล้วคงจะไม่ซื้ออีกหรอกเขาว่าอย่างนี้เขาหัวดีเนาะ
เออ
แต่ว่าพอกับหัวดีขึ้นไป
เออ
คนไหนยังไม่ได้คนนั้นจะได้
โอ้ สาธุสาธุ
เป็นบ้าที่คือเขาได้โตเขามาทำ บ่ได้เป็นบ้าดอก บ่ได้เป็นบ้าแท้แน่นอน ไปเขียนไว้ถ้าระหว่างได้ที่
ครับ
เขียนกลับหัวกลับหางไม้ค่ะ
เอาเขียนตรงๆเลยเขียนยังไงพอ
เขียนตรงๆอะไรบ่เขียนตรงๆเขียนกลับหัวกลับหาง
ต้องกลับหัว
075
ต้องอ่านกลับหลัง
กลับหาง
อ่านกลับหลัง
ต้องอ่านกลับหลัง
ต้องอ่านกลับหลัง
รู้จักไหม
เมื่ออ่านกลับหลัง
570 075
อ่านกลับหลัง
5 7 0
อ่านกลับหลังถึงจะได้
7 5 0 0 7 5โอ้0 7 5
ว่าแต่ยังมันคือเป็นแต่จังทันพอ ว่าเข้าใจคือกัน พอเทียงคือเก่านั่นแหละว่า ตัวคนว่าเทียงคือเก่า เทียงฝ่าเทียง
อืม
มันบ่เทียงจักเลย มันบ่เทียงดอกขั้นกล่าว เอาไปนะ ปักเสียกวนว่านี่เขาเสียกวนคือว่าพอ คนต่างตารอคอยว่าใช่
เออ
รอคอยจะเสียกวนน้องว่ารอคอยพอแล้ว
รอคือเก่าเหรอพอ
เสียกวน บางวันมีออกข้าวบ่ายขวัญหรือยัง
อืม
เสียเกิดองค์พระน้ำใบนี้
อืม
ปูก็ได้ยิน
องค์
ปูก็ได้ยิน
พระน้ำมายังไม่พูดยังไม่พูดให้พ่อพูดก่อน
อืม
คักแน่ คักแน่มา
อืม
เอาหัวหมูให้แผ่ไป
อืม
อืม
ครับ
มาหา
อ่าหัวเหรอปู
นักมาหา แง้หนาว่าพ่อแผ่แหว เพราะว่าที่จริงเด็กที่มาเป็นเลยจ้า มันเงยว่างหนาคือเขา เขียนไว้หลังแม่ว่าพอเขียนไว้หลังแม่ว่าพอ
โอ้เขียนไว้ให้แต่แม่นบ่ล่ะ
เขียนไว้หลังมันมาพอว่าแม่เนาะ เขียนเป็นคือ
เขียนเอง
อืม
เขียนแต่คือมาหรอ
เขียนเลย
เพราะมึงนั่งเทปแต่เขียนอยู่ เลือกร้านเอากระดาษมาให้เขียน โอเคจากว่าจังไหนก็ว่ามาพอ อ๋อเขาเอามาให้เขียนเอาเขียนไปทางหลังทางหลัง มาพัดไปเมื่อไปไม่กว่า
032 บอกปู่เขียนเล่นๆ
เขียนเป็นคือ
อื
เขียน
ม
032 เขียนเล่น
อะไรคนบ้างเด็ก
เขียนเล่นไม่เสียนะ
032
คำว่าเขียนเล่น
ครับ
แปลว่าอะไร ตอนแรกก็เขียนเล่นๆนั่นแหละ ต้องรู้เรื่องพวกกับเรียนเท้าให้ไปทื่อๆให้เรียนเรียนแต่ไม่ทองที่ดี
โอ้
ว่าพักมาไหน
วางฉันเนาะบัดนี้
มากี่ดีเลย
มาพอมาพอบักโมบักแต่
เออ
มันไปจับท่านบอก
ครับ
คือกันก็ไปเรียนเท้ามาแบบว่าหาแค่ว่าไปเรียนทื่อๆนั่น
อืม
ว่าทื่อๆไปเรียนทื่อๆ มาเอาเป็นแผล คนคือไทยคือเขาเอาคือเขา
อืมได้กันซ้ำนะปู่
ว่าที่เฮ็ดเด่น ว่าที่เฮ็ดเด่นมาคือเป็นร้ายตามใช่ไหมว่า
โอ้
คือพ่อแขนเด่นๆนั่น
ครับผม
พ่อแขนเด่นไปทางมา พ่อให้คนเบิ่งดู
อืม
มันก็น่าสงสัยอยู่ได้หรอว่าฉันผู้รับคน
เออ
ผู้รับคนว่าน่าสงสัยอยู่ได้ ถ้าเต้นทอง มันน่าสงสัยจังเลย
แม่นอยู่ปู่
เต้นมาตั้งแต่โดนแล้วเป็นยังคือเห็นว่าคือบัตรคือ ถ้าเต้นมาคือ ถ้าเต้นพอได้ราคา พ่อก็เห็นเฉลยไปท่าเต้น ถ้าเต้นเพราะกัน เฮ็ดคืนเจ้าคืนไหนมั้ง
จ้า
อืมครับ
มีผู้เห็นไหม
เห็นจ้า
เห็นครับปู่
ได้มาว่าไม่ผู้เห็น
เห็นเลยปูซุ่มกล่องกับไปไกล
ถ้าเต้นงามเนาะ
จ้า
เต้นไปเต้นมากับเฮ็ดจังสี
งามครับปูงามครับ
ยกขึ้นมาสั่นนะปู
เต้นไปแล้วมาเฮ็ดจังสี เฮ็ดคือแว่นตา
อืม เออ
เฮ็ดจังสีหอนใจหมด
เออ
จังสี
เออ
งามบ่
งามจ้ะปู
งามบ่
จ้า
นั่นแหละเฮ็ดไปจัง ทาไปกับนั่งทาเปล่า
อืม
ทาเป็นคือทาเก่าทาโอราโนเท่าโอราโนแล้ว
โอ้โห
ว่าโอราโนแบบที่ทาก่อน
ยกข้างใดขึ้นก่อนปู
อันนี้เด้
ยกข้างซ้ายขึ้นก่อน
กันยังเฮ็ดให้เบิ่งนั่นเด้กันยังเฮ็ดให้นั่นนะ
กลมๆคือแว่นตาอยู่กลางสิปู
ท้องไฉหลาย หัวหนอง อมแล้วยิ้มแล้วรวย
เออ
อมยิ้มแล้วก็รวยท้องไฉจังที่มันเป็นอย่างเขาอันนี้มันอย่างเขา
สงสัยปู แว่นตาอยู่กลางสิปู
ตั้งที่ ล้มตาค่อนถึงได้
เออ
ว่ามันจะตาดำไหม พิจารณาทองเอา เพราะมันมีความเสี่ยง
โอ้ยมีความเสี่ยงบ่พ่อ
เต้นไม่ดีระวังจะหกล้มนะฝนตก
<laughs>
ฝนมันตกปะอย่านั้นหกล้ม พ่อนไปพ่อนมา พ่อนมาพ่อนไป ผู้ยืนพ่อมัน อารมณ์ดี ว่าทำอะไร เห็นว่าอยากอยากว่า อยากอยากว่าอยาก
อืม
เราว่าใจขาดที่คอ
ใจขาด
เราแม่งตาย แต่ว่าตาย เสียกันอยากเข้ามาทางเรา อยากเข้าทางเรา พ่อจะต้องกับคุณพ่อมาทันที
เออ
เจ็บแบบว่ามันเข้าอะไร ว่าถึงว่าเจ็บกัน
ไม่
พ่อจะร่างบ้านเจ็บ จะเป็นกุชาเอาหัวหมูมาถวายผลไม้รากไม้ ของหวานของข้าว เดี๋ยวพ่อจะรับพิจารณา
ครับ
ใจเย็นๆยังมีเวลาอีกยาวไกล
<laughs>
ช่วยถือหอดวัดที่คิด
ครับ
เหลือต่างมา มาใจหอดค่ะ มันนี้ได้กินได้มวนหรอก ได้กินได้มวนได้เงินแล้ว
ที่หาละปู
วันนี้วันที่ห้ามือฉันวันนี้วันที่ห้ามือฉันวันนี้วันที่ห้า มือนี้เป็นมือฉันวันนี้วันที่ห้าแล้ว
วันที่ห้า
ได้เงินมา
ห้าครับผม
ได้ยินจ้า
หามัดมือหามัดเป็น
อื
ครับผม
ม
หาจะไปหอดหกทุ่ม
หาไปฮอด6 ทุ่ม
มือนี่คือวันที่ห้า คือวันที่ พ่อมันนี่เป็นนักพจน์คือตอกดีแต่คือมือวันแค่เขา
ตกแต่มื้อคืนปู
โต๊ะโพโต๊ะเกินโต๊ะโพโต๊ะเกินว่าท่าน
อืม
พระนาคจะออกมาเป็นน้ำ
อืม
กาเลยโต๊ะฉันเนาะ โต๊ะกับว่าเป็นหนังดอกว่าสวมบ้านสวมเมืองดอก โต๊ะกับโต๊ะตามธรรมชาติมันอะไรบ่เป็นไอ้หนังดอก บ่มีผู้ใดเฮ็ดดอกฝนก็ได้ พอมีคนเฮ็ดบ่พอว่า ผู้ใดถึงว่า ตามธรรมชาติแม่นบ่
ครับ
บ่เป็นหยัง พญานาควันนี้มาไหมวันนี้มาพญานาควันนี้มาวันที่ห้าพญานาคก็มา มาหยังมาหยังมาพอ มาพอพญานาค พญานาคก็ไม่เกิดได้พอถูกต้องพญานาคไม่เกิดที่ไหน มันว่ามันเอียงมันทำไม่ ขั้นเอียงต้องไปหาแล้วว่าอยู่ถึงไม่เกิด
<laughs> ผมมีนะปู
หูจักเอียนมา
ผมมีนะปู
จ้าบ่มี
เอียนเขาเอิ้นมาหลายน่ะ
ครับ
จ้า
ไปหาลองดูว่ามีเกล็ดไหม
ไม่มีครับ
ถ้ามีเกล็ดมันก็ไปเคาะนั่นแหละ
<laughs>
ปลาดุกก็สิบ่มาลอยเล่นหน้าบ้านบ่ปู
ปลาอยู่ก็ไม่มีเกล็ด ถ้าไม่เกล็ดก็เป็นข้ออีก พ่อปากข้อไงได้ไม่เกล็ดว่าพ่อปากข้อไง ปากข้อไงแต่ว่าไม่เกล็ดข้าขัวออก ต้องว่า แม่ว่ามาหาขั้นสำคัญ ตั้งแต่ปากข้อกับไม่เกล็ดตั้งแต่ว่าไม่เกล็ดขั้นขัวออก แม่บอก เขาเราถือ แต่ว่าเขายังไง ไม่ ท้องว่าไม่เจ็บไม่แค่แน่นอน ไม่แค่ละแน่นอนเอาเด้อเอาเด้อขันว่าโยตองไว้ตองติวไว้ ว่าคักมากแน่ว่ะ ไอ้อีน่าว่า ร้องมือเท่ามามวนแข็ง
พญานาค
เมื่อเท่าเนี่ยอันเปิดอันที่หลังป่าอาจารย์มา เอาเด้อเอาเด้อขันว่าโยตองไว้ตองติวไว้ว่าท่านว่า ว่าวางมวนแข็ง นั่นพญานาค ร่างพญานาคเมื่อที่ไหน เอาเท่านี้แหละพ่อหอมปากหอมคอ
ครับปู่
แล้วเราโดนนะว่าได้เบาได้มิตรพอได้เบาว่ากันเขาว่า
อ่า
พอติดต้มเนาะเอาเอา
ครับผม
เอาก่อน
ที่กินอยู่ บ่ได้แต่งขันหาพอที่กินอยู่ เบาว่าท่านเขา ว่าท่านในเรื่องเลยล่ะหัวเนี่ยเมาเมาอีกอย่างไร บ่ายยังไงเหลี่ยมไม่ถือมือพอ
โอ้
เหลี่ยมอี
หายยังจอดปูอย่าบุกิน
หัวเหลี่ยมเมาเมา มันบ่ได้ขี้คืนดอก
<laughs>
มันเป็นกลมๆมันเหมือนกันทั้งว่า
ครับผม
ที่มือบ่ได้มันถือ
นี่มีแต่แนวกลมๆนะปู
เอามาเป็นกลมๆ
อืม
มาหางแห้งวัดที่ขี้คืนอีก
<laughs>
พอแรงได้ว่าแรงมันกับเมียก็เขาว่า
อืม
แต่บางวันมันไม่ตะขมผมไม่ถือมือพอ ก็มี เอาอันนี้เธอไม่อยากไม่เธอไม่หวานให้ก็ดีไม่แห้งแล้วหรอกเนาะ
ครับ
สุขภาพแข็งแรง แล้วไปแรงพาตรงแข้งกันแล้ว
ครับผม
รถผู้ใดมาสิติดตรงนะบอกกันแล้วรถผู้ใดมาสิติดตรง เพราะว่าไปยืมเธอได้ถวายก็ถวาย งานไหนก็ไม่ได้ยืมงานไหนก็ไม่ได้ยืมด่า ว่านี่พอ บาทนี่นะถึงมีคนอยู่ซอยบ้านห้า เปิดวิจารณญาณในการนิ้วรถ
เออ
เอาเรื่องอย่างนี้ให้มาลูกเรา
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ